ข้อผูกมัดซาตาน บทที่ 20 โฉมงามกับปีศาจเซ็กซี่ คาปรี อิตาลี บนเกาะนี้มีเมืองอยู่ทั้งหมด2เมือง คือคาปรีและอานาคาปรี ซึ่งอยู่ในที่สูงกว่า ลักษณะของเกาะเป็นภูเขาหินปนสูงชัน จึงทำให้ทิวทัศน์ที่งดงามอย่างยิ่ง บนเกาะมีสิ่งก่อสร้างที่มีชื่อเสียงหลายแห่ง เช่น คาซามาลาปาเต ที่มีชื่อเสียงในด้านสถาปัตยกรรมอันงดงาม ทิวทัศน์ที่นี่งดงามเกินบรรยาย มีนกทะเลหลากชนิดบินวนไปวนมา น้ำทะเลใสสะอาด จนสามารถมองลงไปเห็นเกาะปะการังได้อย่างชัดเจน แล้วเมื่อทอดสายตามองออกไป ยังมองเห็นภูเขาไฟวิซูเวียน ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่ถล่มเมืองปอมเปอีได้อย่างชัดเจนอีกด้วย เพราะงดงามอย่างนี้จึงมีทั้งคนรวยและนักการเมือง รวมทั้งดาราฮอลลีวูดและเจ้าชายจากเมืองต่างๆ ต่างก็เลือกให้ที่นี่เป็นสถานที่พักผ่อนในอันดับต้นๆ ที่คาปรีมีพืชพันธุ์ที่สมบูรณ์และอากาศดี ไม่หนาว ไม่ร้อนจนเกินไป ทำให้เมืองนี้ดึงดูดผู้คนให้มาเยือน ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้า นักธุรกิจผู้มั่งคั่ง ไปจนถึงชนชั้นกษัตริย์ที่ใช้สถานที่แห่งนี้เป็นที่พักผ่อนในยุคโรมัน ปัจจุบันนี้คาปรีก็ยังคงรักษาภาพลักษณ์เหมือนในอดีตเอาไว้ไม่เปลี่ยนแปลง ธรรมชาติส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นแนวปะการัง น้ำทะเลใส หรือสิ่งก่อสร้างในสมัยโรมันก็ยังคงรักษาไว้อย่างคงเดิม นักท่องเที่ยวที่มาเยือนต่างก็ให้สมญานามว่าคาปรีเป็นดังสวรรค์ และเพราะเหตุนี้เอง ลูคัสจึงเลือกสถานที่แห่งนี้ในการขอใครสักคนแต่งงาน แสงแดดอ่อนๆยามเช้าที่คาปรีทำให้ท้องฟ้าสดใส นกทะเลหลากชนิดบินโฉบทักทายท้องทะเลส่งเสียงขานรับ การระวีรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา ไม่น่าเชื่อว่าเธอจะหลับสนิทได้ถึงขนาดนี้ ดวงตาคู่สวยมองสิ่งแวดล้อมรอบตัวราวในฝัน ทำไมเธอไม่คุ้นกับมันทั้งที่เป็นห้องนอนของตัวเอง ตื่นแล้วเหรอ เสียงทุ้มที่คุ้นเคย เธอลุกขึ้นนั่ง ลูคัสอยู่ที่ปลายเตียง เธอ บรรยากาศรอบๆที่นี่ไม่ใช่ห้องนอนของเธอ ที่นี่ที่ไหน แล้วคุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง การระวีตกใจสุดขีดที่เธอกลับมาอยู่ที่นี่อีกครั้ง เธอจำได้ว่าเมื่อคืนเธอเพิ่งจะอ้อนมารดาก่อนเข้านอน แล้วนี่ทำไมเธอจึงมาอยู่ที่นี่ได้ เกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่ ที่นี่คาปรี และโรงแรมของผม เขาตอบ โรงแรมในคาปรี เขามีมันไว้ในครอบครองอย่างด้วยอย่างนั้นหรอ การวีไม่เคยรู้มาก่อนเลย คุณหลับยาวเหลือเกิน ลุกไหวไหม เขาพุ่งตัวเข้ามาหา นั่งข้างเธอบนเตียงกว้าง คุณเล่นอะไรอีก เอาตัวออกไปนะ หญิงสาวโวยลั่น ไม่ ผมจะไม่ไปไหนอีก และไม่ยอมให้คุณหนีผมไปไหนอีกแล้ว คุณหมายความว่ายังไง อาบน้ำก่อนเถอะ คุณจะได้สดชื่น เขาเอื้อมมือจับปลายผมไปทัดหูให้ เธอแก้มแดงก่ำ เขารู้ว่าหัวใจเธอกำลังเต้นรัว เพราะเขาเองก็ไม่ต่างกัน เราจะใช้เวลาดื่มด่ำที่นี่ จนกว่าเราสองคนจะเข้าใจกัน เขาสรุป เข้าใจกัน ฉันไม่มีวันเข้าใจคนหลอกลวงอย่างคุณอีกแล้ว ผมรู้นะ ทุกสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณ เขาหยุด สายตาคมสบประสาน สิ่งนี้คือรางวัลสำหรับผม เขาลูบไล้ปลายนิ้วแกร่งที่ท้องมนของเธอ ก่อนที่จะระบายยิ้มบางทรงเสน่ห์ ดวงตาคู่สวย มองใบหน้าเขา หัวใจเธอเต้นไม่เป็นสัม เธอคิดในใจ เขารู้ว่าเรากำลังตั้งท้อง ท้องกับเขา การวีหยัดร่างลุกขึ้นอย่างว่าง่าย ก่อนจัดการกิจวัตรในช่วงเช้า เขารอบคอบกับการเตรียมเสื้อผ้าของใช้ เธอจำได้ว่าก่อนมาที่นี่ล่าสุดยังคุยกับมารดาก่อนนอนอยู่เลย ไม่แปลกหากการมาที่นี่จะดูพร้อมราวกับว่ามีการเตรียมแผนการเอาไว้ล่วงหน้า สมาชิกในครอบครัวนาคบาลทุกคนสมรู้ร่วมคิดกับเขาอย่างนั้นหรอ มีเพียงเธอเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย จนกระทั่งมาอยู่กับเขาที่นี่ และต้องอยู่กับเขากระทั่งปรับความเข้าใจกัน คนเจ้าเล่ห์ผู้ชายร้ายกาจ การวีคิดตำหนิในใจ ณ จุดชมวิว ชายหนุ่มเดินเข้ามาชิดร่างบาง ในตาสีน้ำเงินของเขาสะกดเธอไว้อย่างนิ่งงันก่อนที่แหวนเพชรน้ำงามและส่งแสงระยิบระยับยามต้องแสงไฟราวกับว่ากำลังเริงร่ากับงานมงคลที่กำลังจะมาถึง อะไรเหรอคะ ชายหนุ่มมอบช่อกุหลาบสีแดงดอกใหญ่ให้เธอ เสร็จแล้วจู่ๆเขาก็ทรุดตัวลงนั่งคุกเข่าจนการรวีเบิกตากว้างขึ้นด้วยความตกใจ แหวนแต่งงาน ผมกำลังคุกเข่าขอคุณแต่งงานนะครับกีวีเขาเอ่ยเสียงทุ้มขณะนั่งคุกเข่าอ้อนวอนขอแต่งงานจากหญิงสาวผู้เป็นที่รัก ฉันการราวียังมึนกับการถูกขอแต่งงานแบบไม่ทันตั้งตัว ว่าไงครับกีวีน้อยของผม ลูคัส จิอาลูกา โคลอซินีย้ำถาม สายตาเขานิ่งและฉายแววมากเล่ห์มากกลจนหญิงสาวรู้สึกสะท้าน ใครจะแต่งงานกับคุณกันล่ะ การราวีทำแก้มป่อง นั่นสิ ใครล่ะ ถ้าไม่ใช่คุณ เขาสรุป ดวงตาสีน้ำเงินเปล่งประกายเจ้าเล่ห์ระริก จนอีกฝ่ายหัวใจสั่นไหว ฉันยังไม่แต่งหรอก กีวีน้อย ผู้หญิงแสนแสบของเขาเอ่ยปฏิเสธ เขาคิดว่าเธอจะให้อภัยเขาง่ายๆ กับอีแค่การคุกเข่าขอแต่งงานงั้นเหรอ ไม่มีทาง ถ้างั้นผมคงจะต้องใช้สิทธิ์ เขาไม่อยากเสียเวลาอีกต่อไป นอกจากจะเสียเวลาเข้าหอแล้ว ยังเสียเวลาจู๋จี๋ตามประสาคนรักกันอีกด้วย ปีศาจอย่างเขาจะต้องรวบหัวรวบหางในเวลาอันรวดเร็ว เพื่อมิให้เป็นการเสียเวลาอันมีค่า สิทธิ์อะไร คนหน้าสวยมองเขาไม่ทันจริงๆ นักการเงินหนุ่มหยิบสมุดบัญชีเล่มหนึ่งขึ้นมา เพียงแวบแรก การรวีก็จำได้ว่านั่นคือสมุดคำมั่นที่ตอนนี้รอยจูบของหญิงสาวประทับเอาไว้เต็มเล่ม และสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้ก็คือ ข้อแลกเปลี่ยนที่เขาสามารถร้องขอจากเจ้าของรอยจุมพิตนั้นได้หนึ่งข้อ และเธอจะต้องทำตามคำขอนั้นโดยไม่มีข้อแม้ ไม่ว่าเขาจะขออะไรก็ตาม สายตาการระวีตะลึงว่าเขายังคงเก็บมันเอาไว้ ค่ะคุณยังเก็บมันไว้ หญิงสาวครางอย่างไม่เชื่อสายตา สมุดคำมั่น เธอคิดว่ามันทำให้เธอรู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปเล่นเกมอะไรแบบเด็กๆ ไม่คิดว่าเขาจะนำมันกลับมาใช้จริงๆ คุณยังจำมันได้ ชายหนุ่มเลิกคิ้วขึ้นสูงข้างหนึ่ง เขาเองก็ยังคงเก็บมันไว้ ราวกับเป็นสมบัติอันมีค่ามากกว่าเงินตราสกุลใดๆเสียอีก ในบางเวลาที่เขาไม่ได้พกสมุดเล่มนี้ติดตัว แต่เมื่อมีเหตุการณ์ตรงเงื่อนไขทำให้การรวีต้องมอบรอยจูบให้กับเขา กระดาษทิชชู่ก็ยังใช้ได้ มันจึงเป็นสมุดที่มีรอยจุมพิตของเธอบนกระดาษทิชชู่แล้วถูกตัดออกมาแปะไว้บนหน้ากระดาษ ไม่น่าเชื่อว่า CEO หนุ่มที่น่าเชื่อถืออย่างเขาจะทำอะไรแบบนี้ ค่ะ เสียงหวานเอ่ยออกไป ดวงตาเธอยังเบิกกว้างเล็กน้อยด้วยความตะลึง คราวนี้เธอคงจนมุมเขาเข้าแล้วจริงๆ แต่เขาอาจจะไม่ได้ใช้สมุดคำมั่นขอในสิ่งที่เธอไม่อยากทำก็ได้ ใครจะรู้ เยี่ยม เขาหยุดสบประสานสายตาคู่สวย ราวอย่างเชิง ก่อนทวงสิทธิ์ ผมมีสิทธิ์ขอคุณหนึ่งข้อ ยังจำได้ใช่ไหม เขาทวง ดวงตาสีน้ำเงินเข้มเป็นประกาย เธอสัมผัสได้ว่ามันช่างร้ายเล่ห์ และเธอรู้ตัวอีกด้วยว่า ตอนนี้จนมุมให้กับเจ้าปีศาจการเงินแห่งทัสกานีเสียแล้ว ค่ะ หญิงสาวพยักหน้าน้อยๆ ทว่าสายตาตรึงบนใบหน้าของเขาอย่างแน่วนิ่งไม่วางตา ร่างสูงโปร่งทรุดตัวนั่งลงคุกเข่าอย่างยอมศิโรราบ การวีหัวใจเต้นขณะก้าวถอยหลังมาครึ่งก้าว เพราะเขาใกล้เธอจนเกินไป คุณจะทำอะไร เสียงหวานคราง แต่งงานกับผมนะ ที่รัก เสียงเขาว้าวอนจนหัวใจเธอกระตุกเต้นแรงขึ้นกว่าเดิมหลายเท่านัก การวีนิ่งงัน สมองน้อยๆกำลังมึนและความร้อนชาบนพวงแก้มเธอกำลังถูกความเขินอายเข้าโจมตี ไม่อยากเชื่อว่าตัวเองจะมีอาการแบบนี้ แก้มร้อนชาร้อนขึ้นเป็นทวี อุณหภูมิก็ร้อนมากขึ้นมากขึ้น ตกลงไหม เขาย้ำคำถามเดิม หัวใจเขาก็เต้นแรงเช่นเคย หัวใจเต้นรัว มือเย็นเฉียบด้วยความตื่นเต้น บางนาทีเธอแทบไม่ได้ยินเสียงรอบข้าง เพราะหูดับจากอาการตื่นเต้นเกินไป เธอไม่คาดคิดมาก่อนว่าผู้ชายคนนี้จะขอเธอแต่งงาน ผมจะนั่งอยู่อย่างนี้ แม้สมุดคำมั่นคุณก็ไม่ยอมตกลงงั้นหรอกีวี เขาทวงด้วยน้ำเสียงน้อยอกน้อยใจ ดวงตาสีน้ำเงินของเขาตรึงบนใบหน้าสวย แล้วรอคำตอบจากเธอด้วยใจจดจ่อ ใครบอกคะ กีวีตกลงค่ะ หญิงสาวหน้างองำ หัวใจเต้นไม่เป็นสัม แปลกที่มันไม่เคยชินเลย เวลาอยู่ใกล้เขา แค่เขามอง เพียงแค่เขากอดหรือสัมผัส อยู่ใกล้ในระยะประชิด เธอก็ประหม่าหัวใจสั่นไหว หัวใจเต้นรัว มันเป็นแบบนี้ไม่เคยเปลี่ยน นี่เขาขอแต่งงาน ยิ่งแล้วใหญ่ หัวใจเต้นเหมือนว่ามันจะกระเด็นออกมาข้างนอกอย่างไรอย่างนั้น โอ้พระเจ้า เขายิ้มอย่างดีใจ ก่อนลุกขึ้นยืนประชิด ผมดีใจมากที่รัก มือเรียวแกร่งหยิบแหวนมั่นเพชรขึ้นมา ประกายแสงระยิบระยับวิบวับเล่นกับแสงไฟอย่างร่าเริง ก่อนที่เขาจะช้อนมือเรียวสวยของการระวีขึ้นมาสวมแหวนแทนใจอย่างประณีต เขาสัมผัสได้ว่าหญิงสาวตื่นเต้นจนมือเย็นเฉียบ สายตาเขาไม่เคยมองผู้หญิงคนไหนเลย นับจากนาทีที่เธอก้าวเข้ามาในชีวิตเขา และนับจากนี้สายตาเขาก็จะเป็นของผู้หญิงคนนี้เพียงคนเดียวจากนี้และตลอดไป ผมมั่นคุณไว้ก่อน เขาจรดจูบที่หลังมืออันแสนนุ่มนิ่มของการระวีอย่างทนุถนอม ก่อนมองสบตาอย่างคนมากเล่ห์ ผมรักคุณ การระวีรู้สึกเหมือนมีกระแสไฟฟ้าแรงสูงแล่นปราดไปทั่วร่าง หัวใจเต้นรัวและดังมาก เธอไม่ได้ยินเสียงอะไรอื่นอีก นอกจากเสียงหัวใจของตัวเองที่เต้นรัวระทึกราวกับว่ามันจะระเบิดออกมาข้างนอกในอีกไม่กี่วินาทีนี้ ชายหนุ่มคว้าเธอเข้ามาสวมกอด แล้วโน้มหน้าลงจรดจุมพิตที่ริมฝีปากอิ่มสวยอย่างโหยหา เขาไม่มีวันลืมรอยจุมพิตที่น่ารักของผู้หญิงคนนี้เลย สักนาทีเดียวว่ารสชาติหวานล้ำ และทำให้เขารู้สึกเสพติดมากขนาดไหน จูบหวาน เหมือนไวน์องุ่นรสเลิศที่มิรู้เบื่อ ยิ่งผมจูบคุณก็ยิ่งต้องการ คุณหวานเหลือเกิน กีวีน้อย มือเรียวแกร่งประคองใบหน้าหวาน ก่อนจูบว่าที่เจ้าสาวอย่างลึกซึ้ง หากทว่าก็เปลี่ยนไปด้วยความรู้สึกเร้าอารมณ์อย่างเต็มล้น ริมฝีปากของเขากดลงที่ปากของหญิงสาวก่อนที่จะดูดดึงเบาๆอย่างอ่อนหวาน ทว่าซ่อนความเร่าร้อนอยู่ในนั้นอย่างล้นปรี่ ลิ้นชุ่มชื้น ละเลียดซึมซับความหวานหอมให้ปากสวยของเธอไม่นาน ก็เริ่มทวีความเริงร้อนขึ้น ราวกับปุ่มปรับความกระตุ้นเร้าให้เพื่อ เพิ่มระดับมากขึ้น เร่าร้อนขึ้น จนร่างบางโผล่เข้าหาเขา ราวแม่เหล็กต่างขั้ว มีพลังดึงดูดกันโดยอัตโนมัติ ไม่นานนั้นก็ร้อนระอุจนหญิงสาวครางอือ เขายิ้มอย่างพึงใจก่อนทวีความร้อนชาของจูบ รุกเร้าล่วงล้ำจนกลายเป็นจูบที่ดุดัน ดิบเถื่อน จนเธออ่อนระทวยในอ้อมกอดเขา หญิงสาวไม่รู้จะเก็บมือเอาไว้ไหน จึงวาดแขนขึ้นโอบลำคอเขา ราวหาที่ยึดเหนี่ยว แม้จะหลับตา ดวงหน้าหล่อเหลาของลูคัสก็ยังคงพร่าพรายอยู่ในฝัน สามีมีอำนาจอิทธิพลเหนือเธอ และตอนนี้เขาใช้จูบที่ลึกซึ้ง ดึงดูดเธอลงสู่ห้วงเสน่หาที่มีแต่เขาและเธอรออยู่ในนั้น ให้ร่วมวงผสมผสาน ร่างกายเธอเริงร้อน ทรวงอกอิ่ม เติมเต็ม รู้สึกเบ่งบาน เครียดครัดเรียกร้องสัมผัสจากเขา วงแขนแกร่งรัดเกี่ยวเอวบางเอาไว้อย่างแนบแน่นแสนรัก เสียงทุ้มต่ำคำรามอย่างพึงใจ และนับจากนี้เขาจะปรนเปรอเธอด้วยจุมพิตอันแสนหวานในฐานะผู้หญิงของเขา โดยมิยอมให้ความหวานล้ำอย่างนี้เสื่อมคลายลงเลย ผมรักคุณ กีวีน้อยของผม จบแล้วนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณที่เข้ามาฟังสำหรับนิยายเรื่องข้อผูกมัดซาตานไทคูนโดยภัคร์ภัสสรก็จบลงแล้วนะคะ จะเหลือไว้ก็แค่บทส่งท้ายแล้วก็ตอนพิเศษนะคะ ที่แอดจะอ่านนะคะ แล้วก็จะเปิดให้ฟังไม่เป็นสาธารณะนะคะ จะให้ฟังสำหรับ สมาชิกช่องเท่านั้นนะคะ และใครที่สมัครสมาชิกช่องไว้ก็เตรียมฟินกับบทส่งท้ายแล้วก็ตอนพิเศษของนิยายเรื่องนี้ได้เลยนะคะ และสำหรับนะคะ เรื่องต่อไปนะคะ จะ เอาเรื่องอะไรมาอ่านนั้นก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะ และสำหรับคลิปนี้ขอทิ้งท้ายไว้เท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ ข้อผูกมัดซาตาน บทที่ 20 โฉมงามกับปีศาจเซ็กซี่ คาปรี อิตาลี บนเกาะนี้มีเมืองอยู่ทั้งหมด2เมือง คือคาปรีและอานาคาปรี ซึ่งอยู่ในที่สูงกว่า